โอเคโอเคงั้นก็ ตอนที่สามของหูนย์ฮรรเฮาฮุกผี เราน่าจะ perfect เหมือนเมื่อกี้อีกเนาะเนาะ
อืมเราขนาดไหนแล้วพี่จริง
เบลขอชื่อคลิปหน่อย
โหเลเวล เลเวลสามขนาดไหนล่ะครับไป ready
ๆอะอะไรนะพี่ตรง
ขอ ขอชื่อคลิปหน่อย
หูนย์ฮรรเฮาอ๋อเออให้คุณเบลพูดครับ
<laughs> โอ้ยหุ่นเฮาหุ่นหังเฮาพี่
ไม่มีไม่ หูนย์ฮรรเฮาฮุกผีครับ
โอ้ย
ผม ready up แล้วลุยกันเถอะ
จะพูดยังไงดีนี่
คุณวันเพ็ญบอกถ้าขโมยของผีมันจะโกรธ
น่ากลัวจริง
อูนอันเอาอุกผี
ใช่ มันเรียกไม่ยาก
อูว่าไออีอี
อเล็กซ์สตีเวนส์ชื่ออย่างเท่
ๆเฮ้ยสตีเวน
ให้ถ่ายรูปผ
อเล็กซ์สตีเวนี
ใช้ crucifix นะครับ แล้วก็ อ่า escape ผีตอนที่เขา hunt อยู่
โอ้ชิวๆเปล่าพี่
โอ้ ชิลเนาะอ่ะผมเอาไฟฉายมาแน่นอนละหนึ่ง เซ็ตกล้อง
นี่ฝนไม่ตก
หมายถึงยังไงครับ
ฝนไม่ตกดูดิแบบใสเลย
อย่างนี้ถือว่าดีใช่ไหม
อากาศดี
เป็นลางดี
โอ้อากาศดีสบายพี่ผีอารมณ์ดี
โอเค ลางดีลางดี งั้นเดี๋ยวผมเอา
ผีอารมณ์ดีผีอารมณ์ดี
ผมจะเป็นคนถ่ายรูปเอง
น้ำมัน
เป็นคนหาแต้มให้ทุกคนเองครับ เพิ่มเงิน
ได้เลยผมหาห้องให้พี่
แล้วก็อุณหภูมิก็ได้อะ อุณหภูมิ Let's go ผมจะจาม
เอาละ
<coughs> โอ้ย
พระเจ้า
ไปเลยคุณเบล
เดี๋ยวผมจุดเทียนเรียบร้อยไปเอ่อ where are you give us a sign
Give us
do something
a sign
Hello where are you
โอ้ประตูนี้เปิดอยู่ เขา
อ่ามันสุ่มพี่มันสุ่มพี่มันสุ่ม
เอามันสุ่มมันสุ่ม
อ่า
ไปเอาไฟฉายก่อนนะ
เฮ้ย อันนี้มีเจ็ดด้วยอะ
อ่าน่าสนใจพี่
ตรงเนี้ยเหรอตรงนี้เหรอ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ครับผมมีสิทธิ์
แป๊บนึงนะ หรือว่าตรงนี้
เดี๋ยวผมเปิดคัทเอาท์กัน
อืมเฮ้ยแต่นี่ห้องนี้ ห้องนี้เจ็ดจุดหกไม่ใช่ละ ตรงเนี้ยแหละผมว่าตรงกลางตรงนี้เนี่ยแหละ
อืม อืม
สองจุดสี่
น่าสนใจคัทเอาท์เปิดแล้วครับ
โอเคครับ ตรงนี้เหรอ kitchen เหรอ
พี่ไรได้เลย
เดี๋ยวผมเปิด ไฟก่อนแล้วกัน
Kitchen right
เฮ้ เปิดไฟตรงไหนนะห้องน้ำหน่อย เปิดตรงนี้
ผมไม่เจออะไรที่มันเป็นนี่เลยฮะเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ เนี่ยแปดจุดหก สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดสาม มันใกล้อะครับ
อืม
ห้องนี้ปิดไปก่อนแล้วกัน
อืมน่าสนใจดีนี่นะ
ลองเดินเดินแถวๆนี้ดูแล้วกัน น่าจะได้อยู่
ตรงนี้ แปด นะ แปด ทางเดินตรงนี้ มันกำลังน่าจะ roaming อยู่
นาย
โอ้
นายอยู่ไหน
เก้า
Where are you Give me a sign เฮ้ยตรงนี้หลบได้พี่
เหรอ
มาใช่
ใช่เหรอ มัน มันเห็นเราเปล่า?
ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอเค และตุ๊กตาตัวนี้น่าสงสัยจังเลยครับ
อืมเราจะทำอะไรกับมันดีพี่
โยนมันเลย ยั่วเจ้าของบ้าน
ถ่ายรูปไว้ก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปตุ๊กตาผู้จัดการงงถ่ายมาทำไม
เฮ้ย รูป อ๋อ ไม่ใช่
Keep us aside Do something
โอ้ ตู้นี้น่าจะเข้าไปหลบได้เนาะ
Hold you <laughs> Hold yourself
อ่าไฟ ไม่ผมว่าใช้อุณหภูมินี่ดีกว่าห้องนี้หรือเปล่าผมสงสัยห้องนี้สุดๆนะแต่ก็ไม่ชัวร์แต่ว่า
Do something
มันก็ยัง
มันจะมีบางโซนที่มันแบบเหลือแปดจริงๆอ่ะแถวๆเนี้ย
ใช่ เมื่อกี้มันเดินลง
เฮ้ยพี่พี่พี่กระดูกกรามพี่กระดูกกรามเป็นกระดูกที่แย่จริงๆเลยนะกระดูกกราม
อ่าโอเค ขอชัดๆเลยนะเอาขอแบบสามดาว
โรงรถ
อืม
วางไว้นี่ก่อนเราตั้งกล้องแล้วเนาะ
อืม
น้อง
อืม
ไม่มีอะไร
นิ่งมากเลยอะ
อืม
เฮ้ยผมได้แปรงทาสี
อืมเรามาทำอะไรทีเดียว
<chuckles>
เขาบอกว่าถ้าเราขโมยของของผีมันอาจจะโกรธไงล่ะ
<laughs> น่าสนใจห้องน้ำมันอุณหภูมิปกติครับเดี๋ยวนะ
ต้องหาของมาเพิ่มผมว่าอาจเอาพวก dot projector มาวางเล่นๆก่อนก็ได้
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันไม่ค่อยทำอะไรเลยอ่ะ
ผมว่านะ
มันก็ทำไมผม sanity ต่ำสุดเลยเนี่ย
โอเค โอเคใต้ดินพี่ใต้ดินมันโยนกระป๋องสเปรย์ใส่ผม
อ๋อเหรอ
โอเคๆ
อืม
ใต้ดินเนาะ
เร็ว
แปรงทาสีไปก่อน
เร็วร้ายจริง
หนังสือกับ
ๆนายน่ะโยนกระป๋องสีใส่ฉัน
บล็อก
โอ้
มันมีแค่เนี้ยรู้สึกอ๋อ มีกล้อง
Where are you Are you here โอเคมันตอบผมอีกแล้วทำไมผีมันน่ารักกันหมดเลย
Spirit Box หนึ่ง
อื้อ
มันอยู่ใต้ดินใช่ไหมครับ
แน่นอนครับการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แหละ
ใต้ดินไปทางไหนอะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
อ่า <laughs> โอเคพี่มาอ่าอยู่ฝั่งตรงข้ามของห้องน้ำพี่ไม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 ่ฝั่งตรงข้ามของห้องน้ำพี่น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 ี่
อันนี้เหรอ อ๋อมีหน้าเหรออุณหภูมิ
นี่ ทางลงไปแบบ
ตอนแรกเขาเปิดประตูให้เราด้วยนะแบบว่าฉันอยู่นี่เข้ามาสิอ่ะ
นะดุดัน ฉันต้อนรับแก
เขียนให้ดูหน่อย
อุ้ย
เอากล้องไปก่อน
ตอนเนี้ยผมสงสัยอย่างหนึ่งแหละ
มาแล้ว อืม
เอ่อของของแบบพวกอุยจาอุจงอุยจาหายไปไหนเอ๊ะ
อ๋อของพิเศษเหรอครับ
ใช่ครับของวิเศษหายไปไหนงงจริงๆในปัตตภีเอ๊ะ
เป็น freezing หรือเปล่าผีตัวนี้
เอ๊ะของอยู่ไหนโน่
อืม
เดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอคุณเบลฟากอร์
ใช่พี่อยู่ตรงชั้นพี่จะเห็นสเปรย์ตกพื้นนะพี่นั่นน่ะมันโยนผมไม่ได้โยน
อืม
ลองเลื่อนกล้องเข้าไปใกล้ ๆ น้อง
แต่ว่าห้องมันกว้างพี่เราอาจจะต้องมีหลายมุมหน่อย
นั่นมันอะไร
แต่ผมมีของมาเพิ่มแป๊บ เอาละเอาละเอาละ
เฮ้ย
ยังไม่เห็น Ghost Orb
มีโทรศัพท์กับโน้ตบุ๊ก
ฮะเอามาทำอะไรพี่เอามาขาย <laughs>
ผมว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องเขาเรียกว่าอะไรยังมีคนอยู่นั่นเอง ก็ดีเหมือนกันนะ
ศูนย์โรงจำนำ
ออกยังไงนอหาทางออกไม่ค่อยเจอห้องนี้
สนับสนุนโดย Phasmophobia Let's go
กำลังจะออกห้องต้องวิ่งด้วยความเร็วนี่
วึบ
วางกล้องแล้วใช่ไหม
มันไม่เห็นนะเมื่อกี้
เหรอ
อืม
อยู่ข้างล่างจริงๆเหรอ
ใช่พี่ใช่มันต้องใช่ใช่แน่นอนเนี่ยอุณหภูมิแบบหกเลยพี่
โอ้โหไอ้กล้องกล้องที่อยู่ข้างบนเนี่ยเอาไปไว้ข้างล่างก็ได้นะ
พี่
เมื่อกี้กลัวไง
<laughs>
นี่คุณแม่ออกไปเลย
ไม่ได้พี่ไม่ได้
อี เอ็ม เอฟ เอาจมไปแล้ว อี เอ็ม เอฟ จมไปแล้ว
เดี๋ยวพี่มันน่าจะอยู่ตรงบันไดเนี่ยพี่ไม่น่าจมเดี๋ยว
วางโปรเจคเตอร์ไหมโปรเจคเตอร์
อ๋อเหลือ
วางพี่วาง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 
<coughs>
อยู่ไหน
ฮะ โอ้พี่มันโยนค้อน
มันจะฆ่าเราด้วยการโยนของใส่
มาเลย อืมทั้งฮอนี่เลยพี่อุณหภูมิตกหมดเลย <laughs> ในห้องยี่สิบองศาไม่ใช่
ห้อง ห้องนี้ไม่ใช่
ไม่เจอโปรเจคเตอร์เหรอครับเฮ้ยอ่า
ใช่ dot projector ผมวางไว้อะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมแปะที่นี่ก็ได้นี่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 
อืม
อุ้ยมันเขียนหนังสือ
เหรอ
อือใช่พี่มันเขียนหนังสือ
แย่แล้วผมไม่ชอบเลยอะ
อยู่ตรงนี้เหรอ
อุ้ยอุ้ยหยิบฮะ
อุ้ย
เฮ้ยประตูประตูไปถ่ายรูปประตูเร็วเมื่อกี้มันขยับประตู
สอง
ประตูไหนพี่ประตูนี้เหรอ
ประตูอันนั้นที่มันเอียงๆอะครับที่ใกล้ๆกับกล้อง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบ fingerprint ด้วย
โอเคผม
ที่
ผม
เลย
กล้องนี้
rushing
ที่กล้องนี้อันนั้นแหละกล้องข้างหน้านั่นแหละคุณเบลกล้องประตูนั่นแหละ
เออ
แป๊บนึงนะ
ได้ไหม
interact อ่ะมีไหมพี่
ไหนลายนิ้วมือมีไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับสุดยอดสุดยอด
ดู มีฝั่งหนึ่งไหมครับมีฝั่งหนึ่งมีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่ fingerprint ไงพี่เอาแล้ว
อืมปิดให้เขาปิดให้เขาใช่
ปิดไว้ดีกว่าเนาะ
ถ้าทางงานจะยากแล้วล่ะทุกคน
ปิดให้เขา อ๋อปิดไฟห้องอันนั้นได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมอุ้ยเดี๋ยวผมปิดให้ครับอุ้ย
โอเค
ผมเห็นสักครู่อุ้ย
ผมจะได้ดูออฟง่ายๆหน่อย
เอ๊ะทางขึ้นอยู่ไหนเอ่ย
<laughs> หลงทางอืม
อ๋อมันมืดมองไม่เห็น
จากการพิจารณาของผมนะครับเอ้ยเจอโปรเจคเตอร์เจอโปรเจคเตอร์เมื่อกี้เต็มๆเลย
ผมก็ว่าอยู่พี่อยู่ในรถ อ่าผีตัวนี้คือ Deogen
เดี๋ยวเจนอีกแล้วเหรอ
เอาอีก <chuckles>
Deogen
น้องวิ่งช้าใช่ไหม
เขาอยู่ตรงนั้นแหละ
ถูกต้องพี่ถูกต้องที่สุด
เรา crucifix ไปถล่มเขาเลยดีกว่าผมว่าและ quest ของเราก็คือ
มาเลยพี่เราจะไปเกรงกลัวพี่
ให้หลบให้ได้ถ่ายรูปผีให้ได้ด้วย
อ่าชิวๆพี่ อย่าไปเกรงกลัวตามผมมา เราจะนำพาไปสู่ชัยชนะ
ถืออะไรไปครับเมื่อกี้
ผมเอา motion ไป เราจะได้มองเห็นง่าย
งั้นผมวางกล้องอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนเพราะเราจะเอากล้องอันใหม่ไปครับ อ่า
ๆอ่ะ ยอดเลยพี่
crucifix มาด้วย
อุ้ย มันโยนประแจใส่ผมทำไม
เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กิน Sanity Pill หนึ่งอันครับ
ตายสิ ผี
ผมน้อยสุดไงเมื่อกี้
มัน มันสับคัดเอาผม เลวร้ายจริงๆ Deogen
น้อยแน่
แต่แบบแบบนี้น่าจะจุกได้สบายอยู่เนาะ
สบายพี่ มันน่าจะมีที่จุกในห้องครัวเหมือนเดิมอะพี่
โอ้ไฟติดแล้ว
ขอไปเช็คห้องครัวแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าผีตัวเนี้ยเราหลบไม่ได้ เพราะผีมันจะเห็นเราตลอดเลย
อืม
อ่าพี่ห้องครัวเนี่ยแหละพี่ คือห้องของเรา
ผมต้องเอา crucifix
เราเรายืนตรงนี้รอน้องออกมา เหลือแค่ถ่ายรูปผีใช่ไหมคะ
วาง
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วก็เราผมต้องหาของไอ้นั่นอะ
หลบหลีกตอนที่มันฮันให้ได้ด้วย
อืมเราต้องหากระดูกไหม
ผมยังหาของ Curse Possession ไม่ได้เลยอะอยู่ไหนไม่รู้ว่า
อาจจะอยู่ห้องอื่นเจอไหมครับ
เฮ้
ผมเอากล้องมา
หาไม่เจอเลยอะ หาก่อน ตรวจทาน ตรวจทุกอย่าง
ห้องนั้นผมเคยเข้าไปแล้วห้องนี้หรือเปล่าห้องนี้ก็น่าจะเคยเข้าแล้วนะ
กระจกหรือเปล่าวะ
เปิดไฟก่อนละกัน
อืม
ของวิเศษจะมีอะไรบ้างครับ
กล่อง ฮะ กล่องวิเศษกล่องอะไรพี่
ของของวิเศษนะครับพวกของวิเศษต่างๆพวกการ์ดพวก
มีการ์ด
บอร์ด
มีอ่า music box กล่องเล่นดนตรี อุยจา
อืม
อือฮึ
มี voodoo doll และก็ วงแหวนอัญเชิญผีอะ
วงแหวนอัญเชิญผี
กระจก
มันจะอยู่ในตู้พวกนี้หรือเปล่า
อันนี้
ไม่ไม่มั่นใจสำหรับตอนเนี้ยพี่ ไม่ค่อยชัวร์ละผมเริ่ม
อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าเปิดไม่ได้
ผมเริ่มไม่มั่นใจเลยอะพี่ ผมงงไปหมดแล้ว
ห้องนี้เราไม่ค่อยได้เข้ามามั้ง
มีชั้นเดียวใช่ไหมคะ
มันมีชั้นเดียวครับ ไม่เข้าใจเลย
อ่ะนี่ไงเจอแล้วโอ้โห
ฮะ เดี๋ยวนะพี่
นี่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 
อ่า
อ่
นี่
อุ้ยชา
า
นี่นี่
บอด
เล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เลย
นี่เราเจอกระดูกแล้วนี่เนาะโอเค
ใช่เล่นตรงนี้ดีกว่าปลอดภัย
อ่า
ที่จูก็เนี่ย
พี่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 ตรงนี้ปลอดภัยกว่าพี่ เพราะว่าเราจูตรงนี้ไง ว่างดีพี่
งั้นเราวางบนโต๊ะนี่เลยแม่ถ่ายรูปก่อนแล้วกัน
ชิวๆอ่า ไป อืม อืม เรียบร้อย
เล่นมันเลยครับ
อืม
อ่า
Hide and seek Let's play hide and seek
สี่
มาแล้วพี่
สี่สาม
สามโอ้ยมันต้องหันแน่เลย
สอง
ไม่ไม่ไม่ใจเย็นพี่ใจเย็น
หนึ่ง
เราอยู่นี่เราอยู่นี่ มันมันช้า
อุ้ยน้องไม่
ดู จับตา ดูผี แล้วเราก็จูพี่ Dead by Daylight
โอเค
มาแล้วพี่
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
ค่อยๆมา
มาแล้ว
จุกมาค่อยๆเดินทีละนิด
มาแล้ว ได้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 เจ้าเฉอยเจ้าเฉอยเอ้ยมีเลี้ยวมีเลี้ยวเอ้ยถ่ายรูปมันก่อนเอ้ยได้แล้วหนึ่ง
ทีละนิดทีละหน่อย เออ เออเออ ดีมากพี่ถ่ายมาเข้าไป
เอ้ยเอาอีกไหมล่ะกลัวไหมเออเออเลี้ยวเลี้ยวมีเลี้ยวเลี้ยวเหรอเฮ้ยกล้องหมดกล้องหมด
เออ ดี
เอาไปเลยให้
สุดยอด เออเออเออ
อะไรพี่โยนของเล่นโอ้โหน่ารัก
เออเออเออโกรธละสิโกรธละ
เอาสิเอาสิเอาสิ
เฮ้ย
สิเออ
<laughs> ทำอะไรได้
เออ
อุ๊ย ๆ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 
ไหว
เออเออ
ๆๆ
เปล่า
โกรธโกรธโกรธจับไม่ได้จับไม่ได้
โอ้ย reverse reverse มา
โกรธโกรธถือขวานอืม
เอ้
โอ้
ยเอ้ยเอ้
อุ๊ยโยนของโยนของ
ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออ
ย เอ้ยเอ้
เออ
โอ๊ย เรากำลังเล่น
ใจเย็นใจเย็น
นี่เรากลัวมันจริงๆไหมเนี่ย
Dead by Daylight
อ่า
อาหายแล้วโถ
ไปกลับบ้าน
สนุกดีออกนะผมว่า
<chuckles>
เอออุ้ยถ่ายติดด้วยอ่า
เราได้รูปผีแต่แน่นอน โกส
อ๋อ มา
โหได้เต็มที่เลยนะด่านนี้
Dead by Daylight
ชิลเลยพี่
น่าจะทำ quest เกือบหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
เหลือ crucifix พี่
อ้าว อ้าว
อ่าเพราะว่าไอ้ hunt แบบเมื่อกี้มันมันเมิน crucifix อยู่ละ
งั้นต้องให้คน sanity ต่ำๆเข้าไปล่อมันเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็นั่นเองแหูละ
เราต้องทำให้ sanity ตัวเองลด ถ กต้องที่สุดพี่ไปพี่เราอืมไปหาอะไรได้เสริมดีกว่า
ป่ะเราไปด้วยก็ได้ งั้นผมเอากล้องไปอีกแล้วกัน กล้องอันนี้ไม่รู้ว่าเหลือกี่รูป
มา เราเอาอะไรไปดีนะ
เอา อันนี้กล้องวิดีโอไม่เอาเอาเป็น ของกันตาย
อ๋อ
อ่า
Crucifix
เดี๋ยว
ต้องถามว่า crucifix วาง standby อยู่ในนั้นหรือเปล่า
ผมว่าค่อนข้างวางดีนะ
อ่านั่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับโอ้โหของกระจายเลย
ผมค่อนข้างวางแบบดีมากเอาอย่างนี้
น้องน้องไม่พอใจ
อยู่บนรถคนนึงแล้วก็ดูว่า quest มันเสร็จเมื่อไหร่ดีกว่าเอาไหม
ไม่เป็นไรพี่ดูในหนังสือได้เ
มามาพร้อมกัน
อ่าโอเค
ข้ามาพี่
ก็ได้
ดูในหนังสือได้
<laughs> ดูในหนังสือได้เข้ามาเถอะ
ให้ผมอาจจะให้คนอื่นนั่นเพราะว่าผีตัวเนี้ยผมไม่กลัวแล้ว <laughs> มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เออ
เฮ้ยใครปิดไฟ
โอ๊ยไม่มาถูกต้อง
เอ้
เรา เราปิดเอง
ยไม่ไม่
เราปิดเอง ปิดเลย มันจะได้มา
อ๋อปิดปิดปิดอ่า
เออ
หรือไม่ก็นี่เนี่ยเราเล่นใต้ดินเลยพี่อ่าเนี่ย
อ่าได้ได้ได้
อ่า
อยากลุยก็ได้
ฮัลโหล เออพี่ถ้าเกิดว่ามันเกิดตก บันไดนี่เราซวยแล้วนะ
Where are you?
<laughs> เดี๋ยวลืมไปลืมไป
เราต้องล่อมันล่องยั่วมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับด่าไปเลยทำ
มันชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะครับ
อะไรก็ จากหนังสืออเล็กซ์สตีเวนครับ
อเล็กซ์สตีเฟน ฮัลโหล
Where are you?
ฮัลโหล
kill me
Kill punza
ฮัลโหล
ทำอะไรไม่ได้หรอก
Kill Belphegor
มาคาปันซานิ
Come on show yourself
มาคาปันซา
show yourself
ฮัลโหลฮัลโหล
show yourself self
ฮัลโหลฮัลโหล
เสียง โอ้โฮเสียง
พวกเราทีมงานหูนเฮาฮุกผีเราไม่กลัวพวกคุณหรอกนะ
เร้าใจ
เผยตัวออกมา
ฮัลโหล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 
เราอีก
จงเผยตัวออกมา
คุณเบลลง ลง ลงไปอีกนิดหนึ่ง คุณเบลลงไปนิดหนึ่งมันติด
มีคนบอกว่าให้ขโมยของของมันครับ
อ่าผมลองดูดูอ่า
เนี่ยแหละ
อือ อ่ะ
ได้
ผมเอาสเปรย์ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ผมอยากเอามีด <laughs> ผมเอามีดไม่ได้
เจอกันนะ บายอ่า
เอ้ cell phone มือถือนี่ฉันเอาไปแล้วนะ
นี่ อ่าเอ้ยกระป๋องสีเนี่ย
อ่าเฮ้ยนี่มันแท็บเล็ต
ขอนะอืมไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยโยนนอกห้องด้วยนี่โยนข้างนอกด้วยเป็นไง ว่าไง
นะไปไปไปอืมโยนไป
นี่แก้วเอาแก้วไปเอารูปมาด้วยนี่รูปแมวแมวที่รักของนาย
อืม เออเอาโยนออก
เอาด้าน
เอาอะไรอีกเอา
ไปอ่ะ
ผม
อะไรอีก
นี่
นี่รีโมทไม่ได้ดูแล้วไม่ได้ดูทีวี
เออรีโมทรีโมทเอ้ยกาแฟกาแฟ โอ้ยกาแฟยังเต็มแก้วอยู่เลยขอขอซดก่อนขอซดก่อนอืม
ไม่ได้ดูทีวี อ่า
อืมโยนแก้วออกไป
อ๋อ อันนี้อะไรหนังสือพิมพ์เหรอเอาไม่ได้อันนี้หมอน
อืม เฮ้ยเปิดตู้ตู้เปิดตู้เปิดตู้อืมอืมอืม
อืม
มาเช็ค quest ด้วยนะครับว่ามันนั่นหรือยัง
เอ้ยยังพี่ยัง
เอ้ยหนังสือเล่มโปรดของคุณลุงเอามาแล้ว
อืม
เออขโมยหมด
ดูซิ
อืมแก้วแก้วน้
อ๋อเขาบอกให้โยนขึ้นเขาบอกให้โยนขึ้นรถตู้ครับ
ำโยนขึ้นรถตู้อ่าไปไปไป
กว่าจะแบกหมด
ไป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 โยนขึ้น
นี่
แล้วถ้า
กระป๋อง
รถตู้
แล้วถ้ามัน
นี่
hunt แล้วมัน warp อะ แบบไม่ได้ทำให้ Crucifix แตก
ตัวนี้ไม่น่าวาร์ปนะ
มันถ้าถ้ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิดในห้องนั้นก่อนนะฮะเอ่อคุณฟิกน่าจะต้องโดนสักสักอันนะ
อ๋อ แล้วค่อย
ดูนี่นี่รูปแมวรูปแมวของนายเอามาแล้วนี่แก้วน้ำสตาร์บัค
ฮะ อืม สุดยอดเลย
โห sanity ของสตงคือต่ำมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ย ผมเอากาน้ำร้อนไปเลยนะ
นั่นแหละ
เอามาเรื่อยๆครับ
ขอขอบใจ
เอามาอีก
อืม กาน้ำร้อนของนาย เอาไปขายแป๊บ
กระป๋องสีกับแก้ว
ฮ่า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 
แล้วมีอะไรอีก
อือหือ
รูปภาพอ๋อหนังสือหนังสือเล่มโปรดของคุณลุง
เอามาซดในบนรถเลยแบบกินสตาร์บัคดูคอม
สรุปเราไม่ได้มาล่าแล้ว เรามาปล้น ปล้นของ
ให้ตายสิ
น้องไม่ออกมาเลย
ว่าไง ว่าไงหนังสือคุณลุง เขาไม่โกรธเลยอะแต่
อ่า
sanity สตรงต่ำละยี่สิบ ห้า ยี่สิบหกประมาณนั้น เฮ้ยผมรู้สึกว่าเรามี
รอให้มันออกมา
quest ประจำด้วยนี่ ก็คือว่าต้องรู้สึกว่าต้องเป็น sanity ต่ำมากๆอยู่เอ่ออ๋อไม่ใช่
นี่เลย เข้ามากันเลย เข้ามากันเลย Daily Quest ใช่ไหม?
มันไม่มีอ่า
อืม
daily quest เสร็จละหมดละ เหลือแค่ให้
เฮ้ย
ให้มันหันเท่านั้นเองอ่ะ
เราก็แค่แช่อยู่ที่มืดพี่ชิวๆ
งั้นผมรอ
นี่ไง
สบาย
ตรงนี้แล้วกัน
ล้ม หาไม้มาล้มด้วย ล้มไม้
เออ
จับของโยนเล่นเลยที่เขาโยนเล่นไปอ่ะ
ลมไม้
เรากันไว้ก่อน ถือ Smudge Stick ไว้
<coughs> อ๋อเขาบอกให้ขโมยของในห้องที่มันเกิด
เอาเลยคุณเบลไป
โอ้โหขโมยกระป๋องสีจนหมดแล้วไป
ไปเลย
เดินเข้าไป
ผมว่าถ้าเอารีม
แล้วมันก็เกิด
นั่น
เอารีโมท
นั่นใบเลื่อยของนายนี่นั่นค้อนของนายเนี่ยลาก่อน
เกิดจาก
ผมเอารีโมทเข้ามาแล้วเขาจะได้ดูทีวีไม่ได้
แมะ ๆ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 
ไม่หันสักทีอะครับ
อ่า
โหสตรง
แซนตี้โดยรวมเรายังดีอยู่พี่
สตรงต่ำกว่าสิบแล้วนะ
ยืนรอตรงนี้แหละ ตรงนี้ เดี๋ยวก็ฮัน
สี่ สี่สองแล้ว
คุณเบลเข้ามาช่วยจุ๊กหน่อย <chuckles>
เฮ้ยพี่อย่าไปเกรงกลัว
มันยังไม่หันยังไม่หันยังไม่หันหนึ่งแล้ว
<chuckles>
ไม้มีเยอะพี่ไม้มีเยอะ
ไม้ ไม้อยู่ไหน
<laughs>
<chuckles> ล้มไม้ซ้ายขวา
ดูอย่างนี้ก็ได้ศูนย์แล้วมั้ง
ได้นะ
สตรงน่าจะศูนย์แล้วมั้ง
ไม่เหลือค้อนและไม่เหลือใบเลื่อยและกระป๋องสีให้ใช้แล้วนะ นายจะเอาอะไรอีก
<laughs> มันยังไม่โกรธอีกเหรอ
เราไม่เข้าใจนายจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยตกใจ
ยังไม่บอกยังไม่บอกหันไม่ขึ้น activity ต่ำมากคือเขาดูไม่ค่อยโกรธเลยอะเหมือนเขาชอบ
อืมโกดอีเวนต์
อ๋อ
มากกว่า
อยู่ด้วยกันไหม?
นั่นนึงนะ
อ่าพี่เข้ามาเข้ามาพี่อย่าไปเกรงกลัวเรามาแช่ห้องอยู่ที่มืดดีกว่า
มา มา ๆ ๆ ๆ อะตรงเนี้ยแหละ
เรามาเล่าเรื่องผีกันดีกว่าทุกคน
มาได้แป๊บนึงนะ
อ่า
อ่ะได้เข้าไปเล่าเรื่องผีข้างในก็ได้
นี่แก๊งปราบผีหรือโจรขึ้นบ้าน
ใช่ครับ
<laughs> โจรขึ้นบ้านครับยังไงก็ใช่แล้วแหละดูจากโมเมนต์นี้
เฮ้ยผมเอาเอามือเอาไอ้เนี่ย มาด้วย ไหนอยู่ไหนกัน ที่เดิมใช่ไหม
อ่าพี่โอ้ผมรู้
อยู่ในบ้านอะพี่
โอ้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เรา
ได้ครับผม
เราเข้าไปซ่อนในห้องใต้ดินกันไหม
ชื่ออะไรนะ
อ่ะเอออืม
จอห์นสตีเฟนไหมอ๋อเล็ก
อเล็กสตีเวนครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
อเล็กซ์ มาไปโรงเรียนได้แล้วอย่าเอาแต่นอนอเล็กเอ๋ย
เล็กเซอร์
เผยร่างขึ้นมาอเล็กอย่าเอาแต่นอนสิอเล็กพ่อจะไปตีแล้วนะ
Give up a sign
อเล็ก
นี่
ฮัลโหล
ผมผมเอาตัวรอดไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ยั่วมันมากก็ไม่ดี
อเล็กสตีเวน
อะ คุณเบล ล
มันปิดประตูเหรอ
เราลงไป
มาแล้วพี่ เตรียมตัวให้ดี
เอ้าแล้ว crucifix ก็ไม่ได้ใช้นะสิถ้างั้นอะ
เตรียมตัวล้มไม้ โอ้มันน่าจะไม่โดน
ไม่ผมว่ามันปิดเล่นเปล่าอุ้ยไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
จุด ไม่น่าใช่
ไม่เล่น
เอ้ยล้มไม้
โอ้ crucifix ไม่ดีพอ เดี๋ยวต้องไปย้ายจุดสักนั่นหน่อย
มาเลย
เราได้ล้มไม้มันมาแล้ว อยู่เลือสตัน
ฮะ ไม่ยอมไปโรงเรียนอย่างนั้นเหรอโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยคิวเลสตันคิวเลสตัน
โกรธเหรออ่
จิตวิทยาจิตวิทยา
เอ้ย
า
เฮ้ย <chuckles>
บอกผมบอกเลย killer stun ผมบอกเลยพันแต้มอืม
อเล็ก
<laughs>
ดังโคมโอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องไปย้าย crucifix หน่อยอ่ะนิดเดียว ผมว่ามันอาจจะอยู่ตรงบันไดก็ได้นะ
อุ๊ย ๆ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 
เมื่อกี้มันไม่ได้เกิดตรงบันไดอะพี่มันเกิดห้องในสุดเลยแบบในเลย
อ๋อมันเลยใช้เวลาเดินออกมาหน่อยเนาะปะ
ใช่ใช่ใช่
ไปย้ายแก้มโอ้ยลืมถ่ายรูปแต่ไม่จำเป็นแล้วเนาะได้รูปเดียวก็คือพอแล้วใช่ไหม
เออได้แล้ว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 
เบลลงไป
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
อะไร อะไ
Ghost
ย
รจะ แห่อ๋อ
event ghost event ghost event อยู่ดีก็โผล
เอาเสียตกใจเลย
่ อยู่ดีๆก็เฮ้ย
อ่ะย้าย crucifix
มาเป็นเนื้อ
ย้าย crucifix มานี่
ไปเลยค่ะพี่ไปเลย
ห้องไหน
ไป ในสุดพี่ใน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 ประมาณแบบโซนคัทเอาท์อะพี่เมื่อกี้มันเกิดประมาณนี้ ฟังจากเสียงจัดจากเสียง
นี่ไง
ไปพี่กลับไป standby เดี๋ยวเราโดนกระทืบ
ฟังจากเสียงเลยเหรอสุดยอด
เรากลัวไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรใครแห่
อุ้ย มาแล้วพี่
ใช่เหรอ
มา มันต้องใช่นั่นแหละพี่
แล้วโอ้โห crucifix ก็วางผิดอีกแล้วนะสิ
อุ้ยน้องรีเวิร์สน้องรีเวิร์ส
นายไม่มีทางฆ่าฉันได้หรอกเจ้าเฉย
เออ
<laughs> นายมันช้าเกินไปยังไงล่ะ ตัวนี้ผมไม่กลัวเลยอ่ะ
เอาเอาเป็น Revenant ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
Revenant
เดี๋ยววันนั้นจะแตกต่างมากเลยตัวนี้เอาเอาแบบนี้แหละน่ารักน่ารัก
ยโอ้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 ย
โยนของเล่นมั่วไปหมดเลยนะ
อืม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 โจเข้าไป อืมอืมส่องไปฉายใส่หน้ามันพี่มันจะได้ killer bye พี่ killer bye
ผมผมส่องอยู่กระพริบใส่มันอยู่
ส่องไป flashlight เออเออ
เดี๋ยวมันคนละเกม
เออ อ๋อ
ย้าย crucifix ก็ไม่ได้อะเดี๋ยวต้องย้ายใหม่
ผมว่าผมว่าเราควรกลับพี่เพราะว่าห้องมันกว้างเราอาจจะต้องสุ่มดวงกับมันเดี๋ยวมันนานไปพี่
โอเคได้เลยงั้นจบอันนี้ก็พอแล้วเนาะนี่ไงถ่ายรูปสุดท้ายแล้วนะ
เปลี่ยนตัวดีกว่า อืม
โอเคป่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ห้องนี้เหรออ๋อผิดห้อง
นั่นแหละ
แว้นแว้นแว้น
ผมเล่นแล้วขโมยตุ๊กตาผีเด็กอ่าไอ้ขโมยตุ๊กตาผีเด็กตัวดีเลย <laughs> อันเนี้ยของ
ทำไมเหรอ
มันเป็นตุ๊กตาวูดูดอที่ผมบอกไงพี่มันเป็นของ
<coughs>
Curse Possession มันเป็นของต้องห้ามอยู่แล้ว
เราน่าจะได้ภาพมาเยอะอยู่นะ
ถูกต้อง
ได้อะไรมาบ้าง
อ่ะ อ่ะพี่ Deogen easy
ได้โกด อืมตัวนี้น่ารักที่สุดแล้วผมว่านะ
ไปเลยพี่
ใช่พี่ตัวนี้น่ารักที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดอะที่ผมเล่นมา
เอา จำปีก่อนได้ไหมที่เจอ Devil ในห้องน้ำโรงเรียน
เดมอนหรือเปล่า
เด Demon Demon เออ ที่ไม่มีใครกล้าออกกันมาเลย <chuckles>
<coughs>
โอ้โหพี่อันนี้คือแบบเราเข้าห้องส้วมแบบนานมาก <laughs> ล่าแบบไม่มีวันหยุด
อ๋ออดได้ crucifix
ชิว ไม่เป็นไร
ยังไงทีมงานหูนย์ฮรรเฮาฮุกผีของเราใช้ได้ครับ
คุณเบลคนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
โอ้ดูรูป
เนี่ย
จริงๆ
เฮ้ย ถ้าผมเข้าไปคนเดียวผมคงไม่ได้เข้าอ่ะพี่
ไม่หรอกเราเจอผีตัวนี้ด้วยแหละมันง่ายดีอะผมว่าเนาะ
<laughs> รอให้มันลดดีกว่า อ่า
ดีแล้วครับเจอง่ายๆอย่างนี้แหละ
ก็
เนี่ยไปไปเจอ Ghost Event ใหม่ เอาหน้าสอน
อ่า
เนี่ย มาละ
เราไปบ้านมาบ่อยแล้วเราไปแคมป์กันไหมพี่
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมทำ quest เอาทำอีเวนต์อันนี้ก่อน ให้ยืนตรงนี้เนาะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเดินเข้ามาหาผมเอง ไปมองกระจกอันนั้นสิครับ กระจกห้องนั้นอะ
น้องห้าคนใช่ไหม
อืมน้องห้าคน
อืมอ่า
เขากำลังสวดอะไรอยู่ มาเลย
ตึง
มาแล้ว ถ้าเราหลบตอนนี้ล่ะแม่กลายเป็นทรายไปแล้วครับ <laughs> โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จในรอบนี้ครับ ทีมเราก็เก่งเหมือนกันนะ ผมว่าเนาะ
มันมันเจอผีเดิมๆลองเป็นแบบไวฮันบ่อยๆอ่ะกรี๊ดกราดเล้ยอ่ะ
ได พี่ Deogen มันเป็นแค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะครับผม
ถ้าพี่เจอไรจูโอ้โหโปเกมอน
ไล